ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้งานเกี่ยวกับตัว Timer ของยี่ห้อ Carlo Gavazzi นะครับ เป็นสินค้าจากประเทศอิตาลีนะครับ Made in Italy นะครับ ดูจากกล่องนะครับ ก็วันนี้เป็น Timer ตัวที่พิเศษตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะมี ที หนึ่ง กับ ที สอง นะครับ ซึ่งสามารถปรับเวลาแยกกันได้นะครับ หน่วง on เป็น ที หนึ่ง หน่วง off เป็น ที สอง ได้นะครับ หรือว่า on off สลับกันเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะปรับได้ สาม ฟังก์ชันด้วยกันนะครับสำหรับรุ่น ดี ซี บี ศูนย์ หนึ่ง ซี เอ็ม สอง สี่ ตัวนี้นะครับ ก็ก็จะมีฟังก์ชัน A เอ เอ นะครับ เอ บี แล้วก็ เอช เอช นะครับอ่าก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนไดแกรมนะครับ ไดแกรมการต่อสายก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ ก็บอกไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าถ้าเป็นการปรับตั้งเวลาเนี่ย เวลาของเขาจะปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีจนถึง หนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าดูจากไอตัว Data Sheet แล้วนะครับ โอเคนะครับเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเราจะปรับฟังก์ชันให้เป็นฟังก์ชัน A ตัวใหญ่แล้วก็ A เล็กนะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ A ใหญ่แล้วก็ A เล็ก แสดงว่าเมื่อเปิดจ่าย supply เข้ามาเนี่ย ที หนึ่ง ทำงานก่อนนะครับ on ก่อนก็คือ ที หนึ่ง แล้วก็ทำ ที สอง แล้วก็สลับเป็น ที หนึ่ง ที สอง ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหยุดจ่าย supply นะครับ นี่คือฟังก์ชัน A ใหญ่แล้วก็ A เล็กนะครับเขาเรียกว่า recycle นะครับ On off สลับกันไปนะครับเรามาดูนะครับว่าฟังก์ชันตัวนี้จะมีรูปแบบการทำงานลักษณะแบบไหนได้บ้างนะครับโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราผมจะเปิดจ่าย supply เลยนะครับนะฮะอันนี้เราตั้งไว้ที่ on หนึ่งนาทีอ่าหนึ่งวินาทีนะครับ off หนึ่งวินาทีสลับกันก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ on ก็คือ ที หนึ่ง off ก็คือ ที สอง นะครับอ่าสังเกตนะครับจ่าย supply ไปก็จะเริ่มทำงาน on off สลับกันไปได้เลยครับใช้งานง่ายครับตัวนี้ สมมุติเราต้องการปรับให้ on นานขึ้น ก็ไขควงก็หมุนไปที่ห้าวินะครับ on นานขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ สังเกตว่าไฟนี่ก็สีแดงนานขึ้น on ห้าวิ นะครับ ไฟสีแดงจะติดนาน Off หนึ่งวิ on ห้าวิ Off หนึ่งวิ เห็นไหมฮะ เราปรับแยกกันได้นะครับ ซึ่งปรับโดยการ dip switch นี้เลยนะครับ จะปรับเป็นนาที วินาที ชั่วโมง ใช้การใช้งานก็ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับโอเคนะครับ ก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัว Timer ของยี่ห้อ Carlo Gavazzi นะครับ รุ่น ดี ซี บี ศูนย์ หนึ่ง ซี เอ็ม สอง สี่ ครับ ขอบคุณมากครับ